มามายืนตรงหน้าดิเออ
เจ้าบาทเนี่ย บาทอยู่ทางน้ำแข็งอ่ะ ไป บาทที่ใส่ทางน้ำแข็งไปไปเอานี่
พระอาจารย์ครับ
ฮะ
ถ่ายลงถ่ายยูทูบเหรอครับ
ฮะ
ถ่ายลงเหรอครับ ถ่ายลงยูทูบเหรอครับ
เป็นหยัง
อันเพราะว่าเมื่อกี้ตอนจะถ่ายเหมือนเห็น อันนี้แล้วค่ะ
นี่หยัง
บัญชีไปไหนหนูไปก็ไปปิ่นมาแบบเร่งเลย
หมายถึงบัญชีรายรับรายจ่ายให้หลวงพี่โจบอก
ค่ะมิตรลาบใจค่อยเอาอีกเล่มนึง
อ๋อรับก็คือให้เขาเขียนที่นี่บอก
พอเตียงวันโยชน์บริจาค
แม่ค่ะ แล้วก็ค่อยรวมลง
เงิน หนึ่งร้อยบาทครับ
รับ
เริ่มเริ่มไม่ว่าเริ่มตัวนี้เริ่มใหม่
ก็เที่ยงเลยเที่ยงเที่ยง
แล้วก็จะเขียนเพิ่ม
พันท้องเลย
เดี๋ยวรายจ่ายเดี๋ยวหนูจะ เหลือไว้บอร์ดเนี่ยหนูว่าหนูจะยิบอันไหน
นาไม้เริ่มบันนี้นาไม้เอาเล่มนี่บันนี้
นี่น้ำมาอยู่ครับ
บอนี่นี่นี่ แต่ตัวนี้เขาจะบอกไปเล่มนี้ ต่อไปเขาก็เริ่มเริ่ม อ่าเริ่มนี้อันนี้ปากกานี่ อ่านี่ หนังสือมันจะมา
เอาปากกามานี่เอาปากกามานี่สักละ
หรือว่าลอกใส่เลยก็ได้ขายโยมเอามา
อ่านหนังสือ ไม่ยัง จะบอกเลยว่าครับ
เออจะลอกก็ได้
อาจารย์ ได้เต็มมานี่นะ
หืม
ด้วย
เต็มระบอกเต็มเต็มเลยเอาล้นล้น
ด้วยด้วย เอาเลื่อนๆได้ป่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้ามีเต็มอะถ้าเป็นแบงค์ร้อย
การได้เศร้าวันนี้เนาะมาสิริตักบาตรกับคณะสงฆ์นะกับน้องๆสามเณรถึงหกสิบหกรูปนะอีกสักครู่นะพิธีกรรมหลวงพ่อท่านก็จะได้มาเป็นประธานนะ นะในการ ให้ศีลให้พรนะญาติโยมที่มาเดินทางในมื้อนี้สำหรับผู้ใดจะทำบุญเป็นปัจจัยนะหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่นะนอกจากอาอาหารตักบาตรที่เรานำมาแล้วนะเอากลับมา
ไปสิใส่ปัจจัยมาที่กองอำนวยการด้วยครับ
อ่า โอ้ กับน้องเนนสามเณรนะจุดลง ปัจจัยนี่ละนะเพื่อจะลงซื้อไว้แล้วก็มีโมทนาโดยเสียงเนนอันใสๆนะสำหรับอาจารย์ก็อยู่มาโดนสักระยะหนึ่งแล้วละ เอ่อก็ต้องฝากความหวังสำหรับรุ่นนี้ละนะพระอาจารย์ก็จัดโครงการบวชมาทุกเทอมนะ นะเทอมนี้ก็ได้ร่วมกับในคณะสงฆ์ภาคสิบนี่ละโอ้ก็ถือว่าเป็นปีแรกแหกมานะบวชทั้งอำเภอปีนี้หนึ่งสองหกนะที่เพิ่นเขียนตัวเลขมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะหนึ่งร้อยยี่สิบหกรูปนะสามเณรนะแล้วก็แบ่งเป็นสองไส้ไส้อบรมนะอบรมอยู่วัดศรีอุดมนะหนึ่งไส้แล้วก็อีกไส้หนึ่งก็อยู่วัดเจริญทัศน์นะตรงข้ามนั่นละนะผู้ใดไกลตรงใดสะดวกก็ไปอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาร่วมกันเนาะนะเพราะว่าเณรรุ่นนี้ทั้งอำเภอนะเจ้าคณะอำเภอเป็นก็ได้บวชให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกรูปนะในปิดเทอมนี้เนาะนะแล้วก็หลายรูปนะก็มีความประสงค์อยากจะบวชเรียนต่อนะจะสำนักเรียนใดพระอาจารย์ท่านก็คงสิได้บอกอยู่แล้วนะจะชอบตรงใดก็ไปตรงนั้นนะเป็นการที่ได้หาที่เรียนเป็นสามเณรปริญญาธรรมนะสามเณรเรียนสามัญนำนะก็ที่ได้ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะใหญ่ขึ้นมานะก็ที่ได้เป็นอายุพุทธศาสนานะอ่านออกเขียนได้บาลีก็แปลได้โอ้นะเก่งก็อย่างนี้ตัวนะผู้ใดได้ผ่านปทเก้าเนาะ
นับยังไงครับ
หืม
นับยินได้ไหมครับ
ฮะ
นับยิน
ยังยัง
เราจะเรื่องนั้น
ฮะ
จะเรื่องนั้นพอครับท่าน
อะไร จีราวัฒน์ จีราวัฒน์
น้องพี่ครับ
ทะ
มีมีมีคนรักบาท
เนโตรใช่ไหมเออถามคุณลุงสิคุณลุง คุณลุงอ่านว่าไง
มีคนรักบาท
ผู้ใดรับบาทไม่มีบาทเหลืออยู่
ผมผมผมไปเย็นตะวันแต่ว่าหูอัน
คุณแม่อรดีผาสุขบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
มีคนเป็นหัวกันครับ คุณแม่นัทวิพร
ไปหาพี่เลี้ยง
คเนโตบริจาคเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท
ไปอยู่กับพี่เลี้ยงไปอยู่กับพี่เลี้ยง
คุณแม่นัทวิพรจิราวัฒน์คณีตรงบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
สาธุสาธุสาธุ
บริจาคเงินหนึ่งร้อยบาท
นางสู่คณีตรงบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
สาธุนะ ปากกาอยู่บ้าน
เร็ว เสียสิเนี่ย สมจิต มีแล้วครับ
สมจิตระดาดก
แม่สมจิต ระดาดกระดาดก ระดาดก
แม่สมจิตระดาดกบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
ยับไป เอาเงินยับไป
โลโล
เอาหวานเอาหวานไปเนี่ย เอาหวานไป
แม่สมน วัดบางวิ่งบริจาคเงินสามสิบบาทครับ
โอ้นี่เด็กนี่นี่เลยที่นั่ง กูอ่านอยู่
โลโล เรียกผู้สาว
โอเคหนึ่งสองสามอ่ะ โอเคครับเจริญพรนะเจริญพรญาติโยมที่เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะในขณะนี้ก็ใกล้เวลาที่ เป็น นัดหมายแล้วนะก็เตรียมตัวพื้นที่เนาะ นะ
โล
แต่ว่าสำหรับนะผู้ใดที่ ยังไม่ได้ทำบุญเนาะก็จุดบริจาครับทำบุญเนาะ สำหรับอานิสงส์ของการบวชนะ นะผู้บวชเป็นสามเณร ก็สิได้อานิสงส์นะถึงสามสิบ สองทัศน์เลยอ่าสามสิบสองกลับนะ <laughs> สำหรับเราสามเณรแต่สำหรับอ่าสำหรับพระภิกษุนะแต่ที่นี่อานิสงส์ถึงหกสิบสี่ครับนะมีผู้ที่ พอวันเขาเรียกว่ามีผู้เล่าถึง กับหนึ่งนั้นยาวนานขนาดไหนนะมีอานิสงส์อานิสงส์แปลว่าสิ่งที่นะเป็นบุญกุศลนะนะในกุศลนั้นนะถึงหกสิบสี่กัปนะเวียนว่ายตายเกิดแต่อยู่ในสุคติภูมิเลยสิเนาะนะเพราะฉะนั้นนะกัปหนึ่งนี่เท่ากับ เขาบอกว่าโอ้ศิลาแท่งทึบเนาะ สูงเท่ากับ หนึ่งโยชน์นะหรือสิบหกกิโลนี่แหละ หนึ่งร้อยปีมีเทวดาเอาผ้าขาวมาลูบไปเทื่อหนึ่งนะลูบไปลูบมาหนึ่งร้อยปีก็ลูบเทื่อหนึ่งเนี่ยบางๆเนี่ยนะผ้าขาวบางๆนะลูบไปจน ศิลาแท่งทึบนะสิบหกกิโลยาวสิบหกกิโลสูงสิบหกกิโลนี่โล่งเท่ากับที่ เลี่ยเลี่ยนะมัน ราบเรียบนะนั่นคืออานิสงส์หนึ่งกับนะกับหนึ่งมันเป็นประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นหกสิบสี่กับสามสิบสองกับ
แม่ดวงศรีนุ่นสิริบริจาคเงินแปดสิบบาทครับ
อาสาธุสามสิบสองกับนี่ก็คิดเอาว่ามันหลายขนาดไหนเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะเฮามาสนับสนุนโครงการบวชสามเณรนะบรรพชาบางท่านท่านก็ปฏิบัติดีนะดีเลิศจริงๆท่านกำลังฝึกโตกับมีนะแต่สิ่งนี้เป็น
แม่นุสรา
บรรพชาสามเณรเนาะ
ขจรวงศ์บริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
สาธุช่วงนี้กับบุญกำลังลังไหลเนาะเป็นมือแรกที่มาอยู่ที่วัดศรีอุดมนะผู้ใดที่จะมาทำบุญเป็นน้ำค่าน้ำปานะค่าสนับสนุนนะน้องๆสามเณรกลับมาที่จุดบริจาคเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่ แบตคือเที่ยวเบิดเลย เดี๋ยว อ่าเทสเทสแบตคือเที่ยวเบิด แบตเบิดได้เนาะ แบตเบิดเป็นบอมันดับดับ
เบ็ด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  ทานเบิดไปจ้ะ
บ่เป็นอย่างครับมีพกทานมานำ
เวลาสามโมง
ญาติโยมญาติโยมพร้อมกันละ
สามบาทได้ไหมเนี่ย
ถามเขาเบิ่งก็มาเบิ่นบ่
เอาลุงลุงเดี๋ยวหลวงพ่อนั่งตรงนี้ไป
ยางรอไปถาม
เดี๋ยวต้องไปถามดูก่อนแป๊บนึง
เอาบาตรเอาบาตรไปไว้ข้างในเอาตัวบาตรมา
ให้ให้พิธีกรนั่งข้างนอกก่อน
ตั้งกล้องยศเด็กจับ
หลวงพ่อนั่งแถวแถวนี้แหละครับหลวงพ่อนั่งนี่ แล้วย่ามนั่งก็จะสีย่างไป แล้วก็เล็กน้อยก็จะออกมาไปข้างใน เดี๋ยวตัวแทนมานั่ง
หลวงตาเนงบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
เอาพวกเราไปหาที่นั่งให้เร็วหาที่นั่งหาจะเริ่มพิธีละ หาที่นั่งหาบาตรมา
ไปตัวใดดัง หนึ่ง ที่เป็นดังอยู่โอ้เปลี่ยนทานใหม่เด้ออ้าววันนี้พระอาจารย์มีฐานนะ <laughs> มีไฟแล้วอ้าวอีกสักครู่นะตอนนี้เนาะเนี่ยเตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งเนาะอ่าสักครู่หนึ่งโอ้ไม่มาเสียงแบตมานะไม่คนก็ดังดีดีเนาะ อ่าก็บอกว่าการทำบุญครั้งนี้เป็นบุญใหญ่มหาสังฆทานนะเอาที่ได้ทำบุญถวายภัตตาหารกับคณะสงฆ์นะพระภิกษุสามเณรนะผู้จำ อาวาสที่นี่ละนะนะเฮาก็สิสนับสนุนพระพุทธศาสนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะสำหรับผู้ใดที่มาแล้วนะก็หาที่นั่งนะในพื้นที่นะเดี๋ยวหลวงพ่อก็สิเดินรอบโบสถ์สักหนึ่งรอบนะนะทำพิธีแล้วก็เดินรอบโบสถ์เนาะ ตอนนี้น้องๆสามเณรกำลังเตรียมความพร้อมนะความพร้อม อีกสักครู่นะอีกสักครู่ผู้ใดกำลังเดินทางมาเด้อมาทางมุมวีลา <laughs> ผู้ใดเห็นหงแต่ว่าพอทำพิธีเสร็จนะก็เฮาก็กระจายตัวตามรอบๆโบสถ์ได้นะรอบๆโบสถ์นะตอนนี้ทีมงานปะลัมพิธีก็รู้สึกว่าที่อยู่หน้าโบสถ์เนาะหน้าโบสถ์หลังจากที่แล้วแล้วเขาก็จะกระจายตามรอบโบสถ์นะก็ยากก็ยากนะ ขยายตัวได้เนาะ อ่าเมื่อนี้พระภิกษุแล้วก็สามเณรนะ หลายรูปด้วยกันนะแต่ว่าสามเณรนะที่มาจำวัดอยู่นี่ก็หกสิบหกรูปนะบรวมสามเณรเก่าเด้นะสามเณรเก่าก็ตาปาไปเจ็ดสิบคนแล้วเนาะเจ็ดสิบกว่าแปดสิบคนละ <laughs> อ่าเพราะว่าเลี้ยงเณรนี่แค่หกสิบหกเด้นะเพราะฉะนั้นเลี้ยงเณรทั้งวัดนะอ่าเลี้ยงพระอาจารย์นำเนาะถวายแต่ว่าลูกเณรของเรานี่ล่ะมีบุญหลายนะแต่มาบวชตั้งแต่เยาว์วัยนะแม้ท่านกำลังจะ ดื้อไปนิดนึงซนไปนิดนึงแต่พอโตขึ้นก็สิรู้จักท่วง ผู้ใดโตก็ดูแลน้องๆผู้ใดน้อยๆก็อ้าวอาจจะแล่นเล่นอยู่ก็บ่ว่ากันว่ากำลังฝึกโตนะแต่พอใจเป็นยุตินิ่งแล้วโอ้นะครับเป็นสามเณรอรหันต์ในเหมือนสมัยพุทธกาลนะสามเณรราหุลสามเณรนิโครธนะเห็นว่าสามเณรนิโครธเนาะ <laughs> เดินแค่เดินบิณฑบาตเนาะโอ้นะเจ้าพระเจ้าอะไรนะพระเจ้าอโศกบอกนะพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยโอ้เลื่อมใสศรัทธาได้สร้างเสาอโศกก็ตั้ง แปดหมื่นสี่พัน เสาเลยทีเดียวเนาะเป็นอนุสรณ์ว่าพุทธศาสนามีจริงในยุคพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาเนาะ ทุกคนก็ไป จาริกนะ ใน ประเทศอินเดียนะก็เห็นเสาอโศกดีๆนะแล้วก็ประเทศไทยก็สามารถเอามาทำเป็นนี่ละตาของประเทศนะต่างๆก็มี เรื่องเล่าประมาณนี้เนาะ สำหรับลูกหลานผู้ใดได้มาบวชเนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่นะบุญใหญ่บุญใหญ่ในช่วงปิดเทอมบ่เป็นบุญน้อยๆได้บุญใหญ่อีหลีนะนะใหญ่ขนาดใดนะนะบางคนนี่บอกว่าโอ้ยมันบุญน้อยๆบ่บวชสามเณรบ่แม่นนะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านกำลังฝึกอบรมตนเองนะเมื่อใดก็ตามที่ท่านได้บวชพอเนเนี่ยเอ่อหลายรูปเด้บอกว่าผมสิบวชไปเรียนธรรมนะผมสิบวชเรียนบวชเรียนนะครับแอลตั้งแต่ก่อนบวชคุณนะพอมาบวชแล้วก็บอกว่าผมจะบวชมั่นคงในพุทธศาสนาเนาะหลังจากมั่นคงแล้วนะนะเจ้าอาวาสทั้งหลายเจ้าคุณทั้งหลายในอนาคตนี่ต้องอาศัยเพิ่นเด้นี่นะตัวหน่อยพระอาจารย์สันนิษฐานวิทยาว่าเออแทบนี่แหละนะที่มาบวชกำลังดื้อๆต้นๆทั้งหลายบางท่านก็เรียบร้อยนะก็คละเคล้ากันไปนะแต่ที่เห็นบรรยากาศช่วงปิดเทอมนะเติมบุญเติมธรรมกันต่อไปเนาะนะพอเติมต่อไปแล้วเต็มแล้วเนี่ยเฮาก็สิได้พูดว่าโอ้นี่ความเต็มเปี่ยมด้วยบุญเป็นอย่างนี้นะเวลาหยุดนิ่งรวมกันแล้วเป็นอย่างนี้นะ สำหรับน้องเณรที่อยู่ข้างในเนาะก็ให้ทำใจหยุดนิ่งนะทำสมาธิไว้อีกสักครู่จะได้เดินทางออกมารับบิณฑบาตนะเขาก็จะเดินออกมาเป็นแถวเป็นแนวนะตามลำดับซึ่งหลวงพ่อเพิ่นก็จะเป็นประธานในการเดินผู้แรกเนาะนะแล้วก็ที่ให้พรญาติโยมผมก็ให้พรญาติโยมกันด้วยเสียงดังฟังชัดนะ
เป็นหยัง อ๋อไปไปสั่ง
ยัง
ไปถามมัน เอาบอกไปเรื่อยๆ
เอาละสำหรับผู้ใดนะที่ยังไม่ต้องมีหมองนางเนาะนะก็หาหมองนางทางที่ต้นไม้ทำใจเย็นๆร่มๆเนาะทำสมาธิไปนั่งได้นะในช่วงนี้ก็รอความพร้อมอีกสัก บ่เกินห้านาทีหรอกเนาะนะก็คือสิได้ความพร้อมตั้งแถวขบวนนะพระอาจารย์คิดว่าน่าจะบ่เกินห้านาทีหรอกตอนนี้ให้สัญญาณความพร้อมระดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้น้องเนตรครับพร้อมไหมยังลูกน้องเนตร อ่าถ้าพร้อมแล้วก็นิ่งๆก็ลูกเด้ออย่ามีเสียงกระแอมแอมไออย่ามีเสียงก๊อกแป๊กก๊อกแป๊กนะพระอาจารย์ซ้อมมาก่อนเป็นข้างในเป็นยังไงมีไฟนั่งสมาธิได้บุญได้หลายบ่น้อนะเออถ้าซ้อมมันก่อนนะอ๋อบุญนี้ก็ล่มมาแล้วเด้อ เมื่อเช้าล่มมาท่านมานะหมู่บ้านมายังมื้อแรกกับบ่ค่อยมีลมปานใดนะช่วงเช้าๆตอนนี้ก็ล่มมาแล้วนะ ผู้ใดสังเกตธรรมชาตินะก็เห็นธรรมชาติที่ บ่ต้องไปเล่าข่าวว่าโอ้เป็นอย่างล่มคือบ่พัดมันเป็นเวลาล่มหยุดนิ่งนะ เนื่องจากว่าช่วงหาโมงแรงหกโมงแรงนะลมมันสิหยุดนิ่งนะนะแล้วก็เวลาแปดโมงเก้าโมงลมก็สิมานะนะช่วงเช้าๆลมบางเทื่อก็หยุดนิ่งเด้นะแล้วแต่ว่าบางมือบางมือก็มีพายุเข้านะแต่ว่าช่วงแปดถึงสิบสามบอกเขาบอกว่าพายุเข้าก็ลองเตรียมตัวเด้อว่าผู้ใดเตรียมปลั๊กฟืนปลั๊กไฟไปข้างนอกนะก็ต้องถอดไว้นะอาจารย์แกะตั้งลำโพงไว้ข้างนอกก็ต้องคิดเด้เอ๊ เป็นจังไงนอฝนที่ตกค่ำอยู่บ่เดี๋ยวนะ <laughs> ก็ต้องเพราะว่าเวลาฝนตกมามันก็ได้บอกผู้ใดนะนะเหมือนพายุน้ำท่วมนะเช่นเดียวกันนะถ้าอุปสรรคของเข้ามานะเขาก็บอกว่ามันสิมาเมื่อใดนะบางคนอยู่ดีๆอยู่นะนะแต่ตายเป็นผีก็มีเนาะ <laughs> บางคนก็บ่ได้ตายเป็นผีแต่ว่าก็อุบัติเหตุเพศภัยบางคนก็โรคภัยไข้เจ็บมากนะบางคนนี่ก็โอ้ยนะอ่าบ่ได้โรคภัยไข้เจ็บเราก็ถือลักของจริงๆนะอ่าถือลักเขาของเครื่องใช้นะถูกเอาไปเป็นของคนอื่นโดยไม่ได้บอกเข้าจริงๆนะบางคนก็โอ้ยไปมีเมียหน่อยมีผัวหน่อยก็มีเนาะบางคน ผัวหน่อยผัวหลายกับผัวหลายแบบนั้น <laughs> เจ้าชู้ส่วนใหญ่ก็เกิดการจากการผิดศีลนะอ่าผิดศีลทั้งนั้นละทุศีลคนไม่มีศีลก็ไร้สวยก็ว่าอ่าคนไม่อ่าไม่รักษาศีลก็ไร้หล่อ
ผมพี่โจ้ว่าเราเสียงลงจังน้อยแล้วสั่นว่าทางไหนไม่ได้ ไปไปไปเข้าไปไปต่อแถวไปแล้ว
อันนี้มันสามเณรนะเตรียมตั้งแถวเนาะ
บ่ต้องใส่ฝาบาทบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
วันนี้เขาก็ต้องใส่ฝาบาทด้วยเด้อเอาแต่บาท
เอาแต่ตัวนี้ไปนี่
อาจารย์ไปสิได้เวลาแล้วบ่คั่น
ใกล้แล้วเด้อพ่อใหญ่
มัน สามโมงกว่าแล้วเด้
แม่นเก้าโมงแล้ว
เพิ่นบ่ทำพิธีซะก่อนบ่
เสียงลำโพงเสียงเสียงเพลงบ่
ผู้ใด
เปิดเสียงเพลง
เอาเกิดไปก่อนไป
เสียง
ไปนิมนต์ไปตั้งแถว
บ่แม่นเพิ่นทำพิธีซะก่อนบ่
อ่าตอนนี้ก็
ทำพิธีไหว้พระรับศีล
แม่พิธีกรเขาถามเรียบร้อยแล้ว
แต่พิธีกรเอาไปพิธีกรบ่
บอกว่าเขามีไม่เลยค่ะหลวงพ่อไม่ให้เลย
หลวงพ่อมันผู้บอกเพิ่นบ่ เก้าโมงกว่าแล้วเด้ แปดนาทีแล้ว
แตกก็หัวแตก